เตรียมการให้พี่โทมัสเป็นอย่างดีเลย
จัดไปครับ
ถูกครับ
เออจัดไปเลยนะพี่นะเดี๋ยวรับรองว่าพี่มีตั้งอ่ะ
นะ
อะไร
อะไรตั้งก่อน
เอาแล้วไอ้คนไปไหนคนน่ะ
ไอ้คนมันรอ standby ผมอยู่ที่แถวนี้แหละพี่
โอเค
เดี๋ยวเราไปรับมันแต่เดี๋ยวตอนเนี้ยผมพาพี่ไปสนุกก่อนละกัน
จัดไป
<laughs> พี่โทมัสห้ามบอกว่าโอ้ว้าวนะเดี๋ยวรอดูผมบอกเลยว่าใครไปกับผมเนี่ยร้องกันทุกคน <laughs> กูพาพี่โทมัสมาทำไมอ่ะ นี่เลยจำได้แล้วนี่เลยครับคุณโทมัส
ไม่ได้ไปทำอะไรบ้านใครเขา
อุ้ยบ้านผมเปิดจองเมื่อคุณโทมัสคนเดียวเลย
เวอร์ไม่โทรเวอร์
โอ้ยจริงครับลงเลยดีกว่า
ชั้นล่างแล้วเพื่อน
เวอร์นี่ก็เวอร์เกิน
เอ้ยทางนี้ครับพี่ทางนี้เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
มีสาวๆปะเนี่ยมีสาวๆต้อนรับพี่ปะเนี่ย
นู่น พี่นู่นเลยนู่นเลยนี่
ว้าว
ผมบอกแล้วอย่าร้องว้าวอย่าร้องอย่าร้องพี่
อ๋อสวย
พี่จิ้มได้นะพี่จิ้มได้นะ
อ๋อ Merry Christmas ครับ
พี่ลองมือจิ้มดูก็ได้พี่
จิ้มได้เหรอ
test sound ไหมพี่ test sound ไหม test sound ไหม
ขอ test sound หน่อยสิ
สวัสดีค่ะพี่โทมัส โอ้ยอย่าทำหนูสิคะพี่โทมัส ใจเย็นค่ะ ใจเย็นพี่โทมัสไปไหนคะ
ภาพไอ้เหี้ย
พี่โทมัสไปไหนคะ
กูเจอใครเนี่ย
มานี่สิ
พี่โทมัสพี่ไปไหน
กูไม่เอา
มานี่สิ
ครับพี่
มานี่สิ
เฮ้ย
พี่อยู่ก่อนใจเย็นพี่
นี่ใครเนี่ยโอ้
สวัสดีค่ะพี่โทมัส
สวัสดีค่ะเอ็งเป็นใคร
พี่ ไม่ชอบอ่ะพี่
เอ็งเป็นใคร
ผมเมื่อกี้เขายังลองโว้อยู่เลยพี่
เอ็งชื่ออะไร
ชื่อเมดูซ่าค่ะ
ไม่รู้ละ
ชื่ออะไรนะ
เมดูซ่าค่ะ
เมดูซ่าที่เป็นงูเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแปลว่าสุดสวยที่สุดในปัตตภีอะค่ะมานี่สิ
เฮ้ย
มาสิจ๊ะ
เฮ้ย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 เอากูลงเฮ้ย
ไปไหนจ๊ะ
ไปจบเอ้ยไม่ใช่ไปงัดร้านแม่
นี่ผมว่าจานมีของเนี่ยจานโทมัส
มีที่ของเต็มตัวตำรวจเจอก็เรียบร้อยชิบหายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยของอะไรอ่ะจานของดีใช่ไหม
ยาดิ
ของดีนี่
ยาดิ
ไปจานว้าโอ้โหเจ็บ
โอ๊ย เองไม่พลาดแล้วอย่างนี้เองไม่พลาดแล้ว
โอ้จานทำลายลูกศิษย์
อย่างนี้เองไม่พลาดแล้วอย่างนี้
โอ้ไม่
ไม่เอาซองเลย
ใช่เรื่องมัน อีก2 นาทีอาจารย์เนี่ยจานคำนวณไม่ถูกอ่ะ
สองนาทีรอได้ นี่ไงดูนี่อันนี้ได้อันนี้ได้เอาไปหนึ่งคนแล้วกูงัด
มางัดร้านครับจานอันนี้จานโทมัสมาพาผมงัดร้านครับทุกคน เรียบร้อยแล้ว
ใจเย็น
ได้ไหมได้ไหม
จานผมงัดเรียบร้อยแล้วจาน
ออกได้ยัง
ได้สตังค์แล้วได้ตังค์จาน
ได้ตังเอาตรงนี้หนึ่งตู้นี่ตรงนี้
โอ้จานหิวนี่
ตู้มีอะไรบ้างเนี่ยดูเพื่อน
เนี่ยระหว่างรอเนี่ยจานบอกเคล็ดลับผมได้ไหมมุกกี้อะเวอร์มากเลยอะจาน
อันไหนละเอาอันไหนละ
โอ้ตรงติดตรงมุกกี้อะที่เป็นข้างอะจาน
ตรงเมื่อกี้มันข้างโอ้ยไอ้เหินนะมันเป็นเหินที่ต้องใช้เหินกระดกหิน
กระดกหิน
เอากระดกหินใช่
ไหน
มันเขาเรียกเหินกระดกหิน
มันคือเหินอะไรอาจารย์
ก็เหินกระดกหินไงกระดกหินขึ้นมานิดนึงมันจะงัดขึ้นไป แล้วทิ่มหน้าลง
อ๋อ โอ้โหซึมซับถึงสายเลือดเลยจาน
ใช่ เหินกระดกหิน
โอ้ผมได้วิชาแล้วนี่อีกวิชาหนึ่ง
เออจำไว้มันคือเหินกระดกหิน
เหินกระดกหินผมจะไปใช้ครับจารย์
จัดไป
อันนี้จารย์สาระใช่ไหมจารย์
ใช่มันคือเหินกระดกหินสาระ
สาระ
จานรวมเป็นอาจารย์
จารย์
ฮะ
แค่นี้เลยเหรอจารย์
ใช่เหินกระดกหิน
แป๊บหนึ่งนะไม่ได้ยินเสียงเลยนี่ตอนงัดอะ
โอเคกูจะเงียบๆให้แล้วกันเพื่อน
บน
กักกักกุกักกุกักกุกัก
งัดอันนี้งัดกว่าจะเสร็จนี้
จานปากยังดำเลยอ่ะจาน
จานสูบบุหรี่หรือเปล่า
ไม่สู้ ไม่มีใครมาตำรวจไม่มาหรอกตำรวจไม่มา
สูบแต่
สวัสดีครับพี่ไมโทรสวัสดีครับนี่มันยุคของจานจัดๆแล้วผมได้อาจารย์ใหม่เฉยเลยอาจารย์สอนเหิน
ตำรวจเป็นไงวะจีบหม้อรถยังไง ชนดิชนตำรวจเลย
ไงลวดไอ้ลวดไอ้ลวด
ไอ้ลวด
ตามเลยครับจารย์อาจารย์ต้องตามครับอาจารย์
กูจะตามตำรวจเองละกันเดี๋ยวให้เด็กมันดู
ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะให้จานโชว์เหินไปนะครับจานไปชนมันเลยไหมไปบัมมันเลยไหมจาน
รถมันแรงยังวะ ได้เลยรถมันแรงชิบหายเลยนะ
บัมมันแล้วก็เราก็บัฟมันด้วยนะจานด่าถึงโคตรเงามาเลยอ่ะ ไอ้ลวด
ว้าว
โอ้โห เอาสุดจริง
ว้าว
มันไม่มาอาจารย์มันไม่กล้าเว้ยมันรู้จักแบบพลังอำนาจของอาจารย์แล้วมันก็ไม่กล้าไงครับใช่ไหมอาจารย์
มันจอดรถข้างถนนอย่างนี้ได้ไงผมวิ่งเลนซ้ายนะดูนะผมวิ่งเลนซ้าย
ผมกวาดเลย
เห็นไหม
คนไม่เอาทรงเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิง
ผมยิงครับอาจารย์
เอาให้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 
คนติดตามเป็นแสนแล้วขอไปถึงล้านซับในไว้นะพี่ฟิล์มกับเกคนโอเคครับผมมาครับ
เดี๋ยว มีคนมาเบิกรถใช่ปะเดี๋ยวตำรวจคนหนึ่งโบกรถแล้วก็จี้มันเราก็ให้มันยกมือแล้วก็เรียกตัวประกันมันเรียกค่าไถ่มัน
อุ้ยจานอันนี้ใครสอนอะลุงอีกแล้วใช่ไหม
ลูกกูสอน
ลูกสอน
หลายคนเหลือเกิน
ลูกอันนี้ลูกอันนี้แพทย์ลูก
โอ้ มีทั้งลูกมีทั้งลุงอันนี้มีลูกกี่คนอาจารย์
ตี
4 คนโอ้โห
โอ้โหขยันซะด้วย
ลูกนี้ฟิตหน่อย
ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นโจรนะครับในการดักปล้นตำรวจกับอาจารย์โทมัสนั่นเองนะครับ
เอ้า ไอ้เหี้ยเราไปอยู่นะ
อาจารย์รู้จะรวยไหมเนี่ยอาจารย์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอเล่นก่อน
เจาะยางมันเจาะยางมันเจาะยางมัน
เจาะยังไงอาจารย์
มันล็อกนี้
เจาะยางเจาะยางรถยิงยางมัน
ปล้นตำรวจได้ไหมนี้นอนตายอยู่นะนั้น
ผมยิงได้ผมยิงได้
ไหน
เนี่ยนอนตายอยู่ตรงนี้นี่ปล้นได้ไหมนี้
อู้ เอาอุ้มมันมาสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตำรวจตำรวจ
ลบ เฮ้ย
อุ้ยทำไมตำรวจนอนตายมากลัวจานชนแน่เลย
เอาเข้าข้างในเลยเอาเข้าในเลย เอาเข้าในเลยเอาเข้าในเลย
อาจารย์ ที่ตำรวจตายอาจารย์ชนหรือเปล่า
กลัวจาน
อาจารย์ชนก็ตายหรือเปล่า
ชนแน่เลย
อุ้ย
เฮ้ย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 
ถึงสอนอเลย
เฮ้ยจานเราแบ
พี่เข้าไปทำไมอ่ะ
กไปด้านนอกดิจานแล้วก็แบบถ่ายลงทวิตอะให้ตำรวจมาจานว่าไง
นี่ไง นี่ไงเอาตรงนี้ก่อนเลยบ้างหรือเอาไปข้างนอก
เฮ้ยเอาไปด้านนอกจานแล้วถ่ายลงทวิตอะเรียกตัวประกันน่ะ
ไปข้างนอก ข้างนอกนี่โอเค โอเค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 เราจะเรียกสัก300,000
โอเคโอเคจาน 300,000แขนไม่ได้จับอาจารย์
เออ300,000นะ
กูเจ็บจี๊ดเลย
เดี๋ยวหาที่ทำเลดีๆก่อนนะ
ทะเลเหรอจาน
มาทะเลก็ได้
โอ้โหอันนี้ก็ตามคนง่าย
ไม่เอาทะเลด้วยไปท่าเรือดีกว่า
จานแม่งตามคนง่ายจัด
คนนี้ล่ะ
ซึ่งตอนนี้นะผมก็กำลังจะ
แล้วไม่ต้องรอข้างหลัง
ไปเรียกค่าไถ่ตำรวจโดยอาจารย์โทมัสพาไป
แล้วไปเรียกค่าไถ่แบบไม่ได้ไปจี้เขานะ
มาดูกัน เออ
เห็นศพนอนตายแล้วไปเอามา
<laughs> ใช่
จัดไปจัดไปจัดไป
ใช่ อาจารย์จาน
โอ้ยจาน
ไอ้จารย์
โอ้จาน
ไอ้
จานเลย
ไอ้เหี้ยลง
จะไปเรียกค่าไถ่ใครเนี่ยจาน
เอารถเดี๋ยวขอรถด้วยเดี๋ยวขอรถตำรวจหนึ่งคันด้วยเจรจากับมัน
จานไอ้ชิบหายจาน
ต้องเจรจากับมัน
โอ้โหจานโอ้โห
ชิบหายแล้วจาน
ไม่เป็นไรจานไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชุบมันเลยไหมครับจาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันขึ้นมาก่อน
ถือมีดเลยถือมีด
ถือมีดรอ
ต้อง ตามโลใช่ไหมจานแบบถือมีด 3 คนน่ะเออมึงต้องกลัวนะตำรวจคุณต้องกลัวนะผมมีมีด 3คน
ตามโลเลยต้อง ยกมือขึ้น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 
ยกมือขึ้นเฮ้ย
เอามือเป็นรูปตัววายนี้
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
หน้าคุณผอบอหรือเปล่าโอ้ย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 
เอ้ย ยกมือขึ้นอย่าหนี
อย่าหนีเอ้ย สวยสวยสวยโอ้ยตายเร็วตายโอ้ตาย
อย่าหนี
เลยมันหนีมันหนีมันหนี
ตายนี้ตายนี้
ตายตายตายจานดำเลยไหมจาน
แล้วกูอุ้มใครนี่
ศพมัน <laughs> ศพมันเป็นหนอนเลยจานศพมัน
อ๋ออยู่นี้
นี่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 อยู่นี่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 
กูอุ้มมาตั้งนานกูเพิ่งรู้
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ด้านบนจานอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนหมอมาหมอมา
มันอยู่บนบกตั้งนานแล้ว
ใช่แล้วกูดำอยู่นั่นแหละกูก็ดำอยู่ตั้งนาน
โอ้จานขึ้นมาเลยหมอมาจาน
หมอมาเลย
มาจานยิงสกัดเราต้องยิงสกัด
เฮ้ย เราต้องจับตัวหมอเป็นตัวประกันด้วย
โอ้เอาหมอเลยเหรอ
เอาหมอเลยเหรอ
โอ้ยเอาจริงเหรอจานจานมาแล้วจานนู่นน่ะ
หมอด้วย
จานควักปืนเลยจาน
หมอมาหมอมา
ควักปืนควักปืนจานโอ้ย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 หมออย่าเกี่ยวนะหมอนิ่งๆครับหมอนิ่งๆถอยมาครับหมอถอยมาอย่าคิดนะครับอย่าคิดตุกติก
ถอยมาถอยมาถอยมาให้เขาถอยไปตรงนี้ถอยไปตรงนี้ถอยไปตรงนี้ เดินมาเดินมาบ่อยเขาเดินมา
อย่าคิดตุกกระติกนะครับเดินมาหมอเดินมานี่ผอใช่ไหมผอใช่ไหมหน้าตาแก่ๆ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเงี้ย โอ้โห
ครับผม
เดินมา
ถูกตัวแล้วถูกตัวแล้วจานโทมัสถูกตัวผอด้วย
อ๋อ
เฮ้ยผมแบ็คลิสต์ได้เลยนะเนี่ย
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยผมแทงนะผมแทงนะ
อย่าเฮ้ย ผอถ้าผอรักชีวิตประชาชนผอต้องฟังผมเข้าใจไหม
แต่ค่าผอเลยอ่ะ
คุณรักชีวิตคุณรักชีวิตหน่วยราชการหรือเปล่า
อ่าประชาชนทุกคนอยู่แล้ว
เอานี้บอกฝั่งตำรวจ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
บอกฮอไปหลบที่อื่นเอาฮอมาจอดตรงนี้
เอาฮอมาจอดไว้
ข้างหน้าผม
ไปเร็ว
บอก
ไม่งั้นตำรวจจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเขาชักงอยิกชักงอเลยเขาจะตายแล้วเนี่ย
เร็ว
บอกเขาให้จอดลงข้างหน้านี้อย่าจอดลงน้ำ บอกวอบอกเดี๋ยวนี้
จอด
<laughs> บอกเร็ว
จอดฮอจอดจอดฮอจอดฮอด้านหน้า
<laughs> โอ้ยจานกูโหดจัดจานโหด
ด้านล่างด้านล่างตรงนี้
จานมาจัด
จัดเลย
จานกูมาจัด
นี่คุณโดนแบล็คลิสต์ได้เลยเนี่ยข่มขู่พนักงาน
ผมไม่กลัว
ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
อันนี้คุณขู่พวกผมเหรอ
คุณขู่เหรอ
ข่มขู่พนักงาน
ผอ บอกให้น้องคุณลงมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
นับ 1นับ2
ไอ้คนขับเครื่องบินนะ นับ1 ถึง 5นะ 1
โอ้ย ลงมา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 
1
15ปุ๊บแทงนะ
2
3
ลงอ่า
ผมบอกให้ลงแล้วนะ
เอาตายแล้วนี่
ไอ้ชิบหายลงหอไปไหนอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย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 จอดสวยจอดสวยจอดสวย
ผมบอกแล้วนะว่าอย่าไปไป
ไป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 หมอนิ่งๆเลยหมออยู่นี่นะผมปล่อยคุณไว้นะเพื่อนกระโดดหน่อยเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ครับครับครับพี่
ขึ้นมาเร็ว
ครับคุณโทมัสเฮ้ยขับเป็นใช่ไหมอ่ะขับเป็นใช่ไหมอ่ะ
ขับเป็นอยู่
โอ้ขับเป็นอยู่นะโอเคเป็น
ไม่เอาระเบิดนะ
โอ้ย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 
น้าซ่อนมาน้าซ่อน
โอ้โหเมื่อกี้ลูกตอนนั้นลุงเดี๋ยวนี้นะเจ็บตัวไม่กลัวกลัวเจ็บใจไปก่อนแล้วไปปล่อยเพื่อนไป let's go
โอเค
ไปต่อครับ
เดี๋ยวมันจะเอาไอ้เนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะ
จานขึ้นได้ไหมนะจาน
จานขึ้นได้ไหมจาน
อันนี้ไม่ได้ใครมีใครต้อนกูขึ้นนะ
จานไหวไหมเนี่ยจาน
ขึ้นยังไงวะ
ผมสอนเองกด spacebar กด spacebar โอ้นี่จาน
ขุดมันขึ้นมาขุดมันขึ้นมาแล้วบอกให้มันยกมือขึ้น
จานยิงปืนไว้เลยจานจับปืนไว้เลยจาน
เห็นไหมว่าข้ามีปืนลูกปืนยกมือขึ้น
มึงยกมือ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ยกมื
ยกมือ
ฉันจะหนี
ยกมือ
แล้ววอบอกพวกตำรวจ
เอาตังค์มา300,000
เอาเงิน300,000
ยกมือขึ้น
คนยศใจที่สุด
ใครอยู่สน.บ้างครับ
ผบ.ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าเขาต้องการเงิน300,000
มันจะเหนื่อย
มันจะเหนื่อยตามทำไมอ่ะ
เขาบอกเขาต้องการเงิน300,000
แล้วมันจะเหนื่อย
เขาไม่ปล่อยตัวพี่
คุณล้อเลียนผมเหรอ
พี่อยู่ตรงรางน้ำใกล้ๆที่เดิมเลย
มันเหนื่อยตามทำไมอ่ะมันเหนื่อยตามทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ล้อเลียน
บอกให้เอารถตำรวจมา1 คันด้วย
เอารถตำรวจมาด้วยหนึ่งคัน
เขาบอกให้เอารถตำรวจมาด้วยน้อง
รถ1 คันที่รถแรงๆ1 คันแล้วก็ไม่ใช่รถรุ่นอะไรวะ
รถแรงๆ1คันเขาจะแทงพี่แล้วน้องเอ้ย
มาแตง1 คัน
มาแตง
โอ้ย
โอ้ยรถจานตีกันทำไมอะจาน
รถอาวุธลงบอกมารถอาวุธลง
โอ้ยมันมาแล้วนี่ว่ามันมาแล้วนี่ว่าไม่เห็นเลยรถอาวุธลง
ด้วย
เขาให้รถอาวุธอะเขาให้รถอาวุธอะ
แล้วเดินเข้ามา
สองคนเลยเดินเข้ามาเดินเข้ามา
และเดินเข้ามาสองคนเลย
ยกมือไว้ยกมือไว้เฮ้ยตำรวจมาแล้วนี่ว่าทำไมกูไม่เห็นวะ
300,000เขาบอก300,000 300,000
300,000เตรียมมาไหม
300,000ได้เตรียมมาไหม เตรียมมาแต่ใจผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณ
เฮ้ย
ล่วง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 
เฮ้ยเฮ้ย ตายนี่ตายตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยไปจานไปไปไปจานจานจานโทมัสเอาตัวมันไปไหมเอาตัวมันไปไหมจาน
จานมันมาเพิ่ม
อีกคนอีกคนจานยิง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 จานจานจานวัดเฉิงจานอุ้ยมันโดดมันโดดจานไปเอารถมันไปเอารถมัน เฮ้ย โอ้ยคนไทยบินเอา
ไปต่อไปต่อไปต่อฉันไหวอยู่
ฉันไงอยู่
จานไม่เอาตัวประกันเหรอจาน
เอาตัวประกันจานตัวหนึ่งตัวหนึ่งหมอหยุดหยุดหยุดหมอรอพวกผมไปก่อนไม่งั้นพวกคุณโดนรอพวกผมไปก่อนอย่าชุบอย่าชุบรอพวกผมไปก่อนยกมือยกมือ
เอาผมไปก่อนยกมือขึ้น
จานโทมัสอ่ะขู่ไว้เดี๋ยวผมเอารถแป๊บ
เอามือไปลุกตัวไว้ได้ไหม
ไอชิบหายจานมันล็อกรถ
รถหมอเลยอย่างนั้น
รถหมอ
ให้ผมชูไหมจาน
รถหมอรถหมอไปรถหมอก็ได้ไป
โอ้โห
รถหมอไป
ตัวประกันมันอาจารย์เอาตัวประกันไหม
ตัวประกันด้วยก็ได้
โอ้ยจานไหลใจจัดไป
จานปิดบ่อได้ไหมจาน
ตึงจัดเถื่อนจัดจานมีคนบอกเราเถื่อนด้วยอาจารย์
ไอ้หมอเนี่ยเงินเยอะไอ้หมอเนี่ยน่าจะเงินเยอะอยู่ไอ้หมอเนี่ยเดี๋ยวจอดหน้าบ้านก่อนเนี่ย
บ้านหมอเองจานอันเนี้ย
มีบ้านเปล่ายังไม่มีใครซื้อไม่มีใครซื้อ
บ้านผมเดี๋ยวผมซื้ออุ้ยยังสวยเลยจานนี่นะครับอันนี้จะเป็นบ้านแก๊ง
ไม่ชิบหาย
เป็นบ้านแก๊งในอนาคตนะครับ
เฮ้ย
อะไร
จะต้องไม่ตายดีเดี๋ยวมึงโดนลูกน้องกูแน่
อันนี้ข่มขู่พวกกูใช่ไหม
ชุบมันขึ้นหมาชุบมันขึ้นหมา
พูดเล่นเดี๋ยวชุบกูเลย
มึงขู่กูใช่ไหมชุบเลย
ชุบมันขึ้นหมาแล้วก็เอาเงินให้มันมาด้วย300,000 บาท
300,000 300,000
300,000
300,000
ทั้งตัวมีแต่ตัวกับหัวใจ
ไม่
ยาตุกติ๊ก
อย่าตุกกระติก
ยศใหญ่กว่ามึงก็เอามา300,000
ผ่อนจ่ายได้ไหม
ไม่ได้เอามาให้ผม300,000ละเอามาให้ผมมาให้ผม
อุ้ย
โอเค
โอเค
แล้ว
ไป
ไปแล้วจ้า
ไปจานไปอุ้ย
มึงไม่ซ่อมรถก่อนวะเฮีย
ผมซ่อมเองผมซ่อม
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหินออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขินรู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชา